ครับผม ก็มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง ตู้เนาะครับ พอดีว่าสั่งตู้มาใหม่ กำลังมาฮอดเลยครับ ฮอดประมาณบ่าย 3นะครับ ตอนทุ่มหนึ่งก็ได้มาเปิดให้เพื่อนๆเบิ่งมาเบิ่งไปนำกันครับว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ สิลองมา Diy เบิ่งครับผม อันนี้ผมสั่งแบบหุ้มหนังมาแล้วเด้อครับ ราคา อยู่ที่600กว่าบาทนะครับ ยังบ่รวมส่ง ถ้ารวมส่งแล้วก็ประมาณ700กว่าบาทครับผม นี่ครับผมหน้าตา สำหรับผมนะครับผมว่ามันสวยอยู่นะครับ งานดีเลยแหละครับผม หุ้มหนังมาดีครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งไปนำกันเนาะครับ นี่ครับด้านข้าง ด้านหลังครับผม ผมมองเบิ่งแล้วผมก็ว่าสวยนะครับ มาเบิ่งด้านในกันเลยครับ สเปกดอกก็สิเป็น ดอก ดอกซับอะครับ 6.5 นิ้วครับ แล้วก็ดอก เสียงแหลม 2 นิ้ว เนี่ยครับนี่คือฝาปิด ข้างหลัง เป็นดอกเสียงแหลม HK เนาะครับ2 นิ้ว แล้วเป็นดอกเสียงกลางจะเป็นดอก LG 3 นิ้วนะครับ ก็สภาพภายในโดยรวมก็ ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ สภาพภายในเนาะเดี๋ยวเปิดไฟเบิ่ง โอเคเอาไฟส่องสิเพื่อนๆสิได้เห็นชัดๆเนาะครับ นี่ครับ ก็ งานก็ถือว่าดีเนาะครับ เก็บงานได้เนียนดีครับผม อาจสิมี คราบกาวแหน่ เล็กน้อยนะครับ เป็นธรรมดา โอเคครับ มาเบิ่งด้านหน้ากันบ้างครับ อันนี้เป็น เบิ่งด้านบนก่อนครับ ด้านบน อันนี้ก็จะเป็นช่องเพจเนาะครับ บ่มีหยังหลายครับผม ทีนี้มาเบิ่งด้านหน้ากันครับ ก็ถือว่าสวยนะครับสำหรับผมนะ ในราคาประมาณนี้ครับ ซื้อมาหุ้มหนังเองก็ สิอยู่ที่500-600แล้วครับ รวมส่งก็600กว่าบาทอะครับ อันนี้หุ้มหนังเสร็จแล้วอะรวมส่ง700กว่าบาทก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เนี่ยครับ อันนี้เป็นดอกซับ 6.5 นิ้วครับ แล้วก็ ดอกเสียงแหลม HK นะครับ 2 นิ้ว แล้วก็ดอกเสียงกลาง 3 นิ้ว ประเภทดอก LG อะครับผม แล้วก็ ช่องลมเนาะช่องลมก็ถือว่าใหญ่อยู่ ส่วนช่องลมก็ มันก็สิอยู่เนี่ยครับ ตรงด้านข้างนี่ครับ เนี่ยเป็นช่องลมเนาะ พอร์ตลมอะครับ พอร์ตลมจะอยู่สองฝั่งเลย ซ้ายกับขวาแล้วก็ออกไปหน้า เนี่ยออกมาทางด้านหน้านี่ครับ ก็เพื่อนๆ คนใดสนใจก็ เดี๋ยวผมสิ ทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิทิ้งลิงก์ไว้ให้ จั่งใดก็ ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมประกอบแล้วผมสิมาเทสเสียงให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่ง